สถาบันการอาชีวศึกษาเกษตรภาคใต้ ร่วมกับภาคีเครือข่าย เปิดหลักสูตรการฝึกอบรมอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนเพื่อการเกษตร ที่อาคารอเนกประสงค์วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครศรีธรรมราช อำเภอช้างกลาง จังหวัดนครศรีธรรมราช ดร.ปรีชา เวชศาสตร์ ที่ปรึกษาด้านมาตรฐานอาชีวศึกษาเกษตรกรรมและประมง สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมการบินและซ่อมบำรุงรักษาอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนเพื่อการเกษตร ซึ่งเป็นโครงการที่สถาบันการอาชีวศึกษาเกษตรภาคใต้ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครศรีธรรมราช และบริษัท เอ็ม เจ จี ประเทศไทยจำกัด ได้ลงนามบันทึกความเข้าใจทางวิชาการในการเปิดหลักสูตรดังกล่าวขึ้น และเปิดการอบรมโครงการรุ่นแรกระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายประสิทธิ์สุวรรณา ผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครศรีธรรมราช นายวิศวะคงแก้ว ผู้อำนวยการสถาบันการอาชีวศึกษาเกษตรภาคใต้ นายอุดมศรีทิพย์ ผู้จัดการสาขา เอ็ม เจ จี นครศรีธรรมราช และคณะ พร้อมกับผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรนครศรีธรรมราช คณะผู้บริหาร ครูอาจารย์ นักเรียน ปลัดอาวุโสอำเภอช้างกลาง ผู้นำชุมชน และเกษตรกรในพื้นที่เข้าร่วมภายในงาน โดยโครงการดังกล่าวได้จัดขึ้นเพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมนั้นได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับพื้นฐานด้านการใช้โดรน และการใช้ระบบ อาร์ ที เค ในสวนผลไม้ ให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมนั้นมีทักษะในการใช้เทคโนโลยีโดรน ตลอดจนการดูแลรักษาอุปกรณ์ และการซ่อมบำรุง อีกทั้งยังให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมปฏิบัติงานการใช้เทคโนโลยีโดรน ด้วยความรับผิดชอบ รอบคอบ ปลอดภัย ปฏิบัติตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการใช้งาน เป็นการส่งเสริมและสนับสนุนการนำเอาเทคโนโลยีโดรนทางการเกษตร มาใช้ให้มีประสิทธิภาพ มีความแม่นยำสูง ทำงานในปริมาณมาก ได้อย่างรวดเร็ว ช่วยเพิ่มคุณภาพผลผลิต และลดต้นทุนการผลิต ซึ่งได้รับเกียรติจากวิทยากรของบริษัท เอ็ม เจ จี ประเทศไทยจำกัด ซึ่งเป็นผู้ที่มีความรู้และทักษะในด้านการบินและบำรุงรักษาโดรนเพื่อการเกษตรมาให้ความรู้ภายในงาน ทั้งนี้ ดร.ปรีชาเวชศาสตร์กล่าวว่าการพัฒนาภาคการเกษตรให้มีความเจริญก้าวหน้าจำเป็นจะต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และเกษตรกร ในการฝึกอบรมนี้จึงถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างเครือข่ายความร่วมมือ ในยุคสมัยที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในทุกๆด้าน โดยเฉพาะภาคการเกษตร ซึ่งการนำเอาเทคโนโลยีโดรนมาประยุกต์ใช้ในภาคการเกษตรนั้น ถือได้ว่าเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาการเกษตรให้ทันสมัยและยั่งยืน ที่ให้ผู้เข้าร่วมการฝึกอบรมนั้นได้นำเอาองค์ความรู้ไปใช้ในการทำงานจริง ไม่ว่าจะเป็นการฉีดพ่นสารเคมี การสำรวจพื้นที่ หรือการเก็บข้อมูลเพื่อการวิเคราะห์ต่างๆ สำหรับการทำการเกษตร
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางบริษัทครับที่ได้กรุณาสนับสนุนการฝึกอบรมนะครับ ก่อนการฝึกอบรมก็คือเป็นการลงนาม ในบันทึกความร่วมมือ ในการที่จะพัฒนานักบินโดรนเพื่อการการเกษตรก็สำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยด้วยดีทั้งสองประการนะครับเพราะว่า ความพร้อมของบริษัทที่ได้กรุณาถ่ายทอดรวมทั้งบุคลากรและเครื่องไม้เครื่องมือมาในการฝึกอบรมเนี่ย มากมายนะครับและมีการสาธิต ใน การแสดงว่าการทำงานเป็นอย่างไรนอกจากนี้เรายังได้รับเกียรติจากชุมชนจากกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้บริหารของราชการของอำเภอของท้องถิ่นมาร่วมเป็นสักขีพยานด้วยก็คิดว่า ต่อไปในอนาคตเราสามารถที่จะขยายองค์ความรู้เหล่านี้ไปยังลูกหลานของเราที่จะใช้ในการประกอบอาชีพเพื่อเป็นเกษตรกรที่ใช้เทคโนโลยีถ้าสนใจก็ตามเราติดต่อได้สองทางทางที่หนึ่งก็คือมาที่ เกษตรควนปลองวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครศรีธรรมราชนะครับอีกส่วนหนึ่งก็ติดต่อกับบริษัทเลยซึ่งสำนักงานอยู่ที่หมู่ที่สามบันจันดีนะครับทั้งสองส่วนเราทำงานร่วมกันเพราะฉะนั้นผู้สนใจที่เข้ารับการอบรมเมื่อรวบรวมจำนวนบุคคลได้เราก็จัดโปรแกรมจัดกำหนดการของการฝึกอบรมดูวิศวดูว่าวิทยากรเขาว่างช่วงใดเวลาใดเราก็จัดสามารถจัดอบรมให้ความรู้เหล่านี้แก่ผู้สนใจได้ครับ